สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับ วันนี้พบกับผมเหมือนเช่นเคยครับ Monster ที่ nine CARTHAI รีวิว ซึ่งวันนี้ครับผมจะพาทุกท่านมาทำความรู้จักและสัมผัสสมรรถนะการขับขี่ของรถยนต์ Urban SUV เจ็ด ที่นั่งที่ต้องบอกว่าเข้ามาต่อยอดนะครับ แล้วก็เพิ่มสไตล์ที่หลากหลายมากยิ่งขึ้นในตลาดนะครับ กับ Mitsubishi Xpander Cross คันนี้ครับ ส่วนรายละเอียดทั้งหมดจะเป็นอย่างไรนะครับ จะมีจุดไหนที่แตกต่างจากรุ่นมาตรฐานบ้าง และจะตอบโจทย์การใช้งานของคุณได้หรือไม่ เดี๋ยวเราไปติดตามชมพร้อมๆกันครับ สำหรับรายละเอียดภายนอกของ Mitsubishi Xpander Cross นะครับ ก็ยังคงมาพร้อมกับการออกแบบแบบ Advanced Dynamic Shield นะครับ แต่ว่ามีการตกแต่งใหม่เพิ่มเติมจากรุ่นมาตรฐาน จะเห็นได้ว่าด้านหน้าเนี่ยก็จะมาในสไตล์แบบ Urban SUV ที่ดูหรูหราดูเพิ่มความทันสมัยมากยิ่งขึ้น ระบบไฟหน้าของเขาครับจะเป็นแบบ แอล อี ดี ทั้งหมดเลยนะครับ ด้านบนเนี่ยจะเป็นในส่วนของไฟ Daytime Running Light ส่องสว่างแบบ แอล อี ดี สีขาว ส่วนตำแหน่งของไฟหน้าเนี่ยจะอยู่ที่กรอบสี่เหลี่ยมด้านล่างตรงนี้นะครับ เป็นไฟหน้าแบบ Multi Reflector แล้วก็เป็น แอล อี ดี ด้วย ส่วนตำแหน่งของไฟตัดหมอกก็ให้มาเป็นแบบ แอล อี ดี เช่นเดียวกันนะครับ จะอยู่ตรงนี้ ซึ่งมุมมองด้านหน้าของ Mitsubishi Xpander Cross เนี่ยจะมีขนาดความกว้างที่กว้างกว่ารุ่นมาตรฐานอยู่ ห้าสิบ มิลลิเมตรนะครับ ก็มีการเพิ่มขยายมุมมองด้านหน้าใหม่นะครับ เปลี่ยนให้มันเป็นเหมือนรถ เอส ยู วี ที่ดูบึกบึนมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับ แล้วก็ด้านล่างมีการตกแต่งด้วยเส้นสายสี เทาก็จะตัดกับสีตัวถังตรงนี้นะครับ ซึ่งรุ่นที่เรานำมารีวิวคันนี้เนี่ยเป็นสีตัวถังใหม่ที่เพิ่มเข้ามาใน Mitsubishi Xpander Cross ด้วยนะครับ กับสีส้ม Sunlight นะครับ แล้วก็มีอีกสีหนึ่งก็คือสีเทา Graphite Grey อ่ะมาดูกันต่อในส่วนของด้านข้าง ด้านข้างก็มีฟีเจอร์ใหม่ที่เพิ่มเข้ามาจากรุ่นมาตรฐานด้วยนะครับ ก็คือแผงตกแต่งบริเวณคิ้วล้อยาวไปจะหลดด้านหลังเลย ก็จะต่อเนื่องกับชุดแผงประตูตรงนี้ด้วย ซึ่งตรงนี้ก็ปรับสไตล์ให้มันเป็นอ่า เอส ยู วี ในรูปแบบสปอร์ตมากยิ่งขึ้นนะครับ รุ่นมาตรฐานรุ่นธรรมดาลงไปเนี่ยจะไม่มีแผงตกแต่งประตูแล้วก็คิ้วล้อสีดำตรงนี้นะครับ แล้วก็รวมไปถึง ล้อแม็กนะครับที่เป็นขนาด สิบเจ็ด นิ้วของเขาเนี่ยมาเป็นแบบสี two-tone แล้วก็เป็นลวดลายใหม่ด้วยแตกต่างจากรุ่นมาตรฐานนะครับแล้วก็ยางเนี่ยรัดด้วยยาง Dunlop นะครับ Enasave ก็เป็นซีรีส์ที่นุ่มเงียบเน้นการขับขี่ที่ประหยัดนั่นเองนะครับขนาดยางอยู่ที่ สองศูนย์ห้าทับห้าสิบห้า อาร์ สิบเจ็ด ระบบเบรกด้านหน้าเป็นแบบดิสเบรกส่วนด้านหลังเนี่ยยังคงเป็นแบบดรัมเบรกอยู่ ก็กระจกมองข้างครับมาพร้อมกับไฟเลี้ยว แอล อี ดี นะครับแล้วตรงนี้ก็ปรับเปิดปิดด้วยระบบไฟฟ้า กุญแจรีโมทนะครับเป็น smart key ให้แล้วนะครับตรงนี้สามารถเปิดล็อกรถได้ทั้งสองฝั่งเลยนะครับฝั่งผู้ขับขี่แล้วก็ผู้โดยสารตอนหน้าเป็นกุญแจอัจฉริยะ เค โอ เอส แล้วก็อีกหนึ่งส่วนที่เพิ่มเข้ามาใน Mitsubishi Xpander Cross นะครับก็คือในเรื่องของราวหลังคาสีเงินซึ่งรุ่นมาตรฐานที่ต่ำลงไปเนี่ยทั้งสองรุ่นน่ะจะไม่มีมาให้จะมีให้เฉพาะในรุ่น Cross นี้เท่านั้นเดี๋ยวไปดูกันต่อด้านหลังมีอะไรให้มาบ้างนะครับ ส่วนดีไซน์ด้านหลังนะครับจะมาพร้อมกับนี่ด้านบนออกแบบให้เป็นเหมือนสปอยเลอร์หลังคาแล้วก็มีไฟเบรกดวงที่สามเป็นแบบ แอล อี ดี มาให้นะครับด้านบนหลังคามีเสาอากาศแบบครีบฉลามมาให้ไฟท้ายเป็นแบบ แอล อี ดี ก็ดีไซน์แบบ L shape ตรงนี้แล้วก็แน่นอนมีที่ปัดน้ำฝนด้านหลังมาให้ตามสไตล์แบบรถ เอส ยู วี ด้านท้ายตรงนี้นะครับจะออกแบบให้มีกล้องมองภาพด้านหลังพร้อมเส้นกะระยะมาให้ด้วยนะครับตรงนี้ก็เวลาไปถอยจอดตามห้างนะรถมันมีขนาดที่ใหญ่มีกล้องมาให้ก็ทำให้การขับขี่สะดวกมากยิ่งขึ้นแล้วก็ตรงนี้ครับเป็นจุดที่ Mitsubishi ตกแต่งเพิ่มเข้ามานะครับกับฝาปิดประตูท้ายตรงนี้จะเป็นสีดำแบบ piano black ซึ่งจะแตกต่างจากรุ่นมาตรฐานรวมไปถึงแผงตกแต่งกันชนท้ายแล้วก็ diffuser ท้ายตรงนี้ก็ได้รับการตกแต่งใหม่เช่นเดียวกันนะครับก็จะเห็นได้ว่าเป็นสีเงินแบบเดียวกับด้านหน้านะครับตรงนี้ก็จะแตกต่างจากรุ่นมาตรฐานเช่นเดียวกันแต่ไฮไลท์สำคัญของการเป็น Mitsubishi Xpander Cross จริงๆเนี่ยจะอยู่ที่ความสูงของตัวรถครับที่เพิ่มเข้ามาโดย Mitsubishi Xpander Cross เนี่ยมีความสูงจากพื้นเนี่ยอยู่ที่ สองร้อยยี่สิบห้า มิลลิเมตรซึ่งสูงกว่า Mitsubishi Xpander รุ่นมาตรฐานเนี่ย ยี่สิบ มิลลิเมตรเลยทีเดียว ตรงนี้ก็ช่วยเพิ่มไลฟ์สไตล์การขับขี่ที่ไปได้มากขึ้น สมบุกสมบันมากขึ้นนะครับ อย่างที่รู้กันดีว่าประเทศไทยเราฝนตกนิดหน่อย น้ำก็ท่วมแล้ว Xpander Cross เนี่ยถือว่าทำออกมาได้ตอบโจทย์ทุกไลฟ์สไตล์ การขับขี่ในเมืองก็ได้ หรือว่าจะออกไปเดินทางท่องเที่ยวต่างจังหวัดก็ได้ด้วย อีกทั้งยังมีการปรับปรุงในเรื่องของระบบช่วงล่างใหม่นะครับ แม้ว่าด้านหน้าจะเป็น MacPherson Strut ด้านหลังเป็นแบบ Torsion Beam เหมือนเดิมก็ตาม แต่ว่ามีการปรับในเรื่องของโช้คอัพใหม่ ด้วยตัวรถที่มันยกสูงขึ้นอีก ยี่สิบ มิลลิเมตรเนี่ย ก็เลยต้องมีการ set up ระบบช่วงล่างใหม่ให้มันรองรับน้ำหนักบรรทุก รวมไปถึงให้สมรรถนะการขับขี่ที่เปลี่ยนไปในรูปแบบ เอส ยู วี มากขึ้นนั่นเองครับ สำหรับภายในห้องโดยสารนะครับ Mitsubishi Xpander Cross เนี่ยก็ได้รับการตกแต่งใหม่ที่แตกต่างจากรุ่นมาตรฐานด้วยนะครับ จะเห็นได้ว่าภายในห้องโดยสารเนี่ยเป็นแบบ two-tone นะครับ สีดำ piano black ตัดกับสีน้ำตาลเข้มนะครับที่ช่วยเพิ่มความหรูหราดูพรีเมียมมากยิ่งขึ้นนั่นเอง รวมไปถึงการตกแต่งในแผงประตู แล้วก็คอนโซลด้านหน้าที่เป็นสีเงิน metallic ส่วนอุปกรณ์มาตรฐานต่างๆเนี่ยก็จะให้มาในแบบเดียวกับรุ่นมาตรฐานนะครับ จะเห็นได้ว่านี่ระบบแอร์นะครับจะเป็นแบบมือหมุนนะครับเป็น manual นะครับไม่มีดิจิตอลไม่มี Dual Zone มาให้ แล้วก็หน้าจอ Infotainment เนี่ยจะมีขนาด หกจุดสอง นิ้วนะครับเป็นเครื่องเสียงแบบ สอง ดิน ก็ตรงนี้ยังรองรับ ดี วี ดี ซี ดี เอ็ม พี สาม อยู่ ตรงนี้ก็ใครจะมองว่าเป็นจุดดีก็ได้นะครับ เพราะว่าหลายท่านผู้ใหญ่อย่างนี้เขาก็ยังชินกับแผ่น ซี ดี ที่ใส่เพลงฟังอยู่ในรถนะครับ แต่ว่ามีการเชื่อมต่อระบบบลูทูธได้นะครับ มีจุดเสียบ ยู เอส บี ได้นะครับ ตรงนี้ผมก็เสียบไว้ ตรงนี้สามารถเชื่อมต่อแบบบลูทูธแล้วก็ฟัง Spotify ได้ด้วย ซึ่งผมก็เปิดฟังมาในรถตลอดทางเหมือนกันนะครับ ระบบพวงมาลัยนะครับจะให้มาเป็นแบบ multifunction นะครับ ด้านขวาเนี่ยจะเป็นการทำงานของ Cruise Control ส่วนด้านซ้ายจะเป็นการสั่งการที่หน้าจอ Infotainment ทั้งหมด แล้วก็หน้าปัดเรือนไมล์เนี่ยก็จะเป็นแบบ Analog เป็นเข็มวัดแล้วก็มาตรวัดความเร็วปกติ แต่จะมีจอที่เป็นดิจิตอลอยู่ตรงกลางไว้บอกค่ารายละเอียดที่สามารถเปลี่ยนมุมมองได้ด้วยปุ่ม Info ใช้งานง่ายเราคุ้นชินกันอยู่แล้วนะครับ ส่วนอุปกรณ์ตรงนี้นะครับก็จะมีช่องวางแก้วน้ำมาให้ สองตำแหน่งนะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็ออกแบบให้สามารถวางขวดน้ำใหญ่ ๆ ได้ด้วยนะครับ รวมไปถึงที่แผงประตูด้านข้างเนี่ยก็สามารถวางขวดน้ำเพิ่มเติมได้ แล้วก็มีจุด power outlet หนึ่งร้อยยี่สิบ วัตต์มาให้ ตรงนี้ก็เอาตัวแปลงอะแดปเตอร์ที่เปลี่ยนเป็นสายชาร์จ ยู เอส บี อ่ะมาเสียบเพิ่มเติมได้ คันเกียร์เบรกมือ รวมไปถึงพวงมาลัยเนี่ยก็จะหุ้มหนังทั้งหมดเลยนะครับ เบาะนั่งนะครับก็จะเป็นเบาะหนัง two-tone นะครับสีดำแล้วก็สีน้ำตาล ซึ่งจะเป็นระบบปรับมือนะครับ ปรับ manual ไม่ใช่ไฟฟ้าทั้งคู่หน้าเลยนะครับ นี่ก็จะปรับ manual อย่างนี้ ส่วนพวงมาลัยนะครับ ก็จะสามารถดึงเข้าดึงออกได้นะครับ แล้วก็ยกสูงขึ้นต่ำได้ ก็ปรับได้ สี่ ทิศทาง ตรงนี้ก็ถือว่าโอเคนะครับ ให้สมรรถนะให้ท่าทางการขับขี่ที่กระชับ แล้วก็ถนัดกับผู้ขับขี่ได้เป็นอย่างดีนะครับ เดี๋ยวไปดูกันต่อในส่วนของห้องโดยสารตอนหลังนะครับ ซึ่งตรงนี้ถือว่าเป็นไฮไลท์ของ Mitsubishi Xpander Cross เลยครับ สำหรับภายในห้องโดยสารตอนหลังใน Mitsubishi Xpander Cross นะครับ ก็ต้องบอกว่าใหญ่โตกว้างขวางนะครับ เป็น Urban SUV เจ็ด ที่นั่งที่เบาะที่นั่งแถวสองเนี่ยยังให้ความรู้สึกที่นั่งสบายนะครับ กว้างจริงๆนะครับ เข้ามานั่งเนี่ยผมชอบมากนะครับ ให้พ่อให้แม่ ได้ขึ้นมาลองนั่งแล้วด้วยเนี่ยท่านก็ชอบเหมือนกัน จะเห็นได้ว่า legroom นะครับช่องว่างระหว่างหัวเข่าด้านหน้ากับเบาะตอนหน้าเนี่ยเหลือเยอะมากนะครับ อันนี้เป็นตำแหน่งที่ผมขับมาเลยนะครับ ไม่มีการปรับให้มันกระเถิบไปเพิ่มแต่อย่างใดนะครับ เหลือเนี่ยวัดกันบ้านๆเนี่ยหนึ่งคืบเนี่ยยังเกินออกไปอีกนะครับ ตรงนี้ถือว่านั่งได้สบายมากไม่ติดเลยนะครับเนี่ยนั่งไขว่ห้างนั่งอะไรยังนั่งได้เอาโน้ตบุ๊กเอาคอมมานั่งทำงานยังได้เลย ส่วนตำแหน่งของเบาะนะครับ การเอนเนี่ยองศาเนี่ยก็ถือว่าให้สรีระการนั่งที่ค่อนข้างสบาย ตรงนี้ก็ถือว่าโอเคเลย แล้วก็นี่ครับแผงด้านบนนะครับจะมีแอร์สำหรับห้องโดยสารตอนหลังมาให้ ก็เป็นแผงใหญ่เลยนะครับ มี สี่ ช่องก็เป่าไปถึงผู้นั่งแถวที่ สาม ด้วยนะครับ ตรงนี้ก็เลือกปรับเปิดได้เองนะครับ แยกโซนกับตอนหน้านะ จะเปิดแรงเปิดเบาอะไรก็อยู่ที่จะเลือกปรับกันเลย แต่ว่าตรงเนี้ย จะไม่มีไฟสำหรับตอนสองมาให้นะครับ ไฟห้องโดยสารเนี่ยตอนหลังอ่ะจะรวมอยู่กับแถวสามเลยนะครับ ก็จะอยู่ตรงกลางตรงนี้นะครับ แต่ว่ามีมือจับอะไรมาให้นะครับ เวลาเดินทางบนเส้นทางที่ขรุขระเงี้ยนะครับ ผู้โดยสารก็สามารถจับได้นะครับ แล้วก็ช่องใส่เอกสารก็มีให้สองตำแหน่งนะครับ แล้วก็มีด้านบนเก็บของกระจุกกระจิกเพิ่มเติมได้ นอกจากนั้นแล้วนะครับ ยังออกแบบให้มีพนักวางแขนด้วยนะครับ ซึ่งตรงเนี้ย นอกจากจะเป็นที่วางแขนแล้วนะครับ ก็ยังสามารถปรับพับเบาะด้านหลังนะครับ ให้มันแบนราบลงไป แล้วก็ตรงนี้สามารถใส่ของที่มีขนาดยาวเพิ่มเข้ามาได้ด้วยนะครับ เพราะว่าเบาะแถวสองเขาเนี่ยสามารถปรับได้แบบ สี่สิบ ยี่สิบ นะครับ แล้วก็ฝั่งนี้อีก สี่สิบ นั่นเองนะครับ ก็จะเป็น สี่สิบ ยี่สิบ สี่สิบ หรือว่าจะปรับพับลงไปแบบ หกสิบ สี่สิบ ก็ได้ ตรงนี้ก็ถือว่าให้การใช้งานที่ค่อนข้างที่จะอเนกประสงค์ครบถ้วน แล้วก็ออกแบบให้เป็นพนักวางแขนในตัวด้วยเวลาเดินทางไกลๆก็ไม่เมื่อยล้านะครับ เดี๋ยวเราปีนไปดูในส่วนของห้องโดยสารแถวที่สามนะครับว่ามันจะนั่งได้จริงไหม หรือว่ามันมีไว้เพื่อบอกว่าตัวเองเป็น Urban เอส ยู วี เจ็ด ที่นั่งเท่านั้น เดี๋ยวผมไปนั่งให้ดูครับว่านั่งได้หรือเปล่า สำหรับการเข้าไปนั่งในห้องโดยสารแถวที่สามนะครับ เราก็สามารถพับเบาะตรงนี้นะครับ มันจะมีหูให้ดึงนะครับ ที่ด้านข้างเบาะแถวสองนะ เราก็ดึงแล้วก็พับไปนะครับ แล้วก็ขึ้นไป ปั๊บ อ้าว นั่ง ปึ๊บ ดึงมันกลับมาเลย เอาตำแหน่งที่ มันนั่งมาเลย อ่า เป็นอย่างนี้นะครับ หน้าตาจะเป็นประมาณนี้ ความรู้สึกแรกนะครับ เบาะแถวที่สามเนี่ย องศามันจะชันกว่านะครับ มันจะไม่เอนลงไปเหมือนแถวที่สอง มันจะชันแบบนั่งตั้งขึ้นมา แล้วก็ช่องว่างหัวเข่านะครับ ถ้ามองจากมุมด้านข้างตรงนี้นะครับ ก็ต้องบอกว่าเหลือนิดนึงเกือบจะชน ซึ่งผมเนี่ยมีความสูงอยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบแปด เซนติเมตร ถือว่านั่งได้นะครับ ก็ไม่ได้ติดอะไรนะครับ แต่ว่าโอเคแหละ อาจจะขยับแข้งขยับขาได้ไม่ค่อย สะดวกสักเท่าไหร่ ซึ่งคนที่ตัวสูงกว่าผมที่เกิน หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ขึ้นไปเนี่ยเกรงว่าจะนั่งลำบากนะครับ แต่ว่าตรงนี้ถ้าเป็นเด็กๆนั่งหรือว่าตัวเล็กตัวเตี้ยกว่าผมนะครับ ก็นั่งได้ไม่อึดอัดนะครับ สามารถไปกับครอบครัว เจ็ด ที่นั่งได้จริงนะครับ หรือว่าถ้ามากัน ห้า ท่านนะครับ ตรงนี้ก็สามารถปรับพับแบบ ห้าสิบ ห้าสิบ เพิ่มพื้นที่จัดเก็บสัมภาระตอนท้ายได้ด้วยนะครับ ตรงนี้ก็ถือว่าโอเคละเนี่ยพับได้เนี่ยพับเรียบอย่างเงี้ยนะครับ เราจะนั่งไปคนเดียวก็ได้เป็น หก ท่าน หก ที่นั่ง ตรงนี้เป็นของนะครับ ถุงก๊อฟไม้ก๊อฟเซิร์ฟสเก็ตอะไรก็ว่าไปนะครับ เราก็ไปกับเพื่อนได้แล้วนะครับ ก็ถือว่าโอเคนะครับ แอร์จากแถวสองที่เป็นแผงยาวๆอย่างที่บอกก็เป่ามาถึงนะครับ ตรงนี้ก็โอเคนะครับ ไม่ร้อนไม่ร้อนนะครับ ทัศนวิสัยในการมองเห็นก็ถือว่าไม่อึดอัดนะครับ แต่ถ้ามีผู้โดยสารแถวสองนั่งอยู่อีกสามท่านเนี่ยก็อาจจะมองข้างหน้าไม่เห็นนะครับ แต่ว่าก็มีกระจกเป็นของตัวเองนะครับ แม้ว่าจะไม่ใหญ่แต่ก็ทำให้เรารู้สึกไม่ถูกปิดทึบนะครับ ก็ตรงนี้ก็ถือว่าโอเคใช้ได้ ยืนยันว่านั่งได้จริง แล้วก็มีความอเนกประสงค์ที่สามารถปรับพับเบาะเพิ่มเติมได้ด้วยนะครับ ส่วนพื้นที่จัดเก็บสัมภาระตอนท้ายนะครับอ่าฝาปิดประตูท้ายของ Mitsubishi Xpander Cross นะครับ ก็ไม่ใช่ระบบไฟฟ้า เปิดขึ้นมาแล้วก็ผลักมันขึ้นนิดนึงนะครับ แต่ว่าจะมีโช้คค้ำไว้ให้นะครับ ตรงนี้ก็โอเคนะไม่ได้ยุ่งยากอะไรมากมาย พื้นที่ด้านท้ายถ้าเรากางเบาะนั่งแถวที่สามอยู่นะครับ ก็จะเหลือพื้นที่ไม่มาก ก็ตรงนี้เก็บของได้ในระดับหนึ่ง แต่ว่าด้านใต้ตรงนี้นะครับเขาก็ออกแบบให้มีเป็นช่องเป็นกล่องอยู่ด้านในด้วย ตรงนี้ก็สามารถแยกของในการจัดเก็บได้ เป็นรองเท้า เป็นพวก gadget ต่างๆ อะไรอย่างนี้ก็สามารถแยกได้ เป็นผ้าเปียกชุดเปียกอะไรอย่างนี้นะครับ เราก็แยกได้นะครับ พอปิดพรมมาปุ๊บเราก็สามารถ turn ของได้อีกชั้นหนึ่งนะครับ แต่ว่าถ้าแบบมันเล็กไปนะครับ มันไม่พอเราก็ปรับพับเบาะแถวที่สามได้นะครับ ก็อย่างที่บอกการปรับพับเบาะนะครับ ก็ต้องดึงเชือกที่หัวไหล่ด้านนอกอ่ะแล้วดึงปุ๊บเราก็พับลงไปนะครับ ตรงนี้เป็นการพับแบบเรียบลงไปเลย แถวที่สามเนี่ยปรับพับแบบ ห้าสิบ ห้าสิบ นะครับ คุณก็ประมาณการเอาเอาที่เหมาะสมจะเก็บสัมภาระนะครับ จะปรับพับเรียบไปทั้งหมดเลยก็ได้นะครับ ปกตินั่งห้าท่านอยู่แล้วนะครับ ก็จะเห็นได้ว่ามันปรับพับแบนราบเรียบลงไปนะครับ ตรงนี้ก็เก็บของโดยไม่มีแบบข้อต่ออะไรครับ เวลาเราจัดของอะไรต่างๆ มันก็ทำได้สะดวกนะครับ เวลาจะเอาเบาะแถวที่สามขึ้นมาก็ดึงเชือกกลับขึ้นมาแค่นี้นะครับ แล้วก็เบาะนั่งแถวที่สามเนี่ยจริงๆแล้วเมื่อกี้ที่บอกว่านั่งแล้วหลังชันจริงๆแล้วมันสามารถปรับเอนได้นะครับ นี่ปรับเอนก็ดึงเชือกนะครับ นี่เอนได้ถึงขนาดนี้นะครับ หรือว่ากลับไปตั้งๆเหมือนเดิมเพื่อ turn ของก็ได้นะครับอ่ะดึงขึ้นมาให้ดูสองฝั่งนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้นะครับอ่ะเวลาปรับเอนก็ดึงมานี่เอนได้อีกหนึ่ง step อีกหนึ่ง step เอนได้ก็พอสมควรเหมือนกันช่องว่างระหว่างนั่งชันกับเอนเนี่ยก็น่าจะเพิ่มสรีระในการเดินทางได้ดีขึ้นนะครับ ก็โอเค ตรงนี้ถือว่าใช้ได้นะครับอ่ะปิดก็ไม่ไฟฟ้าเนาะก็ปิดลงไปเลย แค่นี้เอง สำหรับขุมพลังของ Mitsubishi Xpander Cross นะครับ ก็ต้องบอกว่าเป็นเครื่องยนต์บล็อกเดียวกับรุ่นมาตรฐานใน Xpander ที่เปิดตัวออกมาก่อนหน้านี้ โดยยังคงมาพร้อมกับเครื่องยนต์เบนซินขนาด หนึ่งจุดห้า ลิตร MIVEC นะครับ Double Overhead Camshaft สิบหก วาล์วนะครับ ให้กำลังสูงสุดเนี่ย หนึ่งร้อยห้า แรงม้าที่รอบเครื่องยนต์ หกพัน รอบต่อนาที แล้วก็แรงบิดของเขาอยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด นิวตันเมตรนะครับ ที่รอบเครื่องยนต์ สี่พัน รอบต่อนาที ส่งกำลังด้วยเกียร์อัตโนมัติ สี่ สปีด เครื่องยนต์ตัวนี้ก็ถูกพัฒนาให้มีความเงียบประหยัดน้ำมันมากยิ่งขึ้นด้วย สำหรับระบบความปลอดภัยของ Mitsubishi Xpander Cross นะครับ ก็ครบครันด้วยระบบความปลอดภัยได้แก่ ระบบควบคุมเสถียรภาพการทรงตัว เอ เอส ซี ระบบป้องกันการลื่นไถล ที ซี แอล ระบบช่วยออกตัวบนทางลาดชัน เอช เอส เอ ระบบป้องกันล้อล็อกขณะเบรก เอ บี เอส ระบบกระจายแรงดันน้ำมันเบรกแบบอิเล็กทรอนิกส์ อี บี ดี ระบบเสริมแรงเบรก บี เอ ระบบไฟกระพริบฉุกเฉินอัตโนมัติขณะเบรกกระทันหัน อี เอส เอส ถุงลมนิรภัยสำหรับคนขับและผู้โดยสารตอนหน้า พร้อมกล้องมองภาพด้านหลังขณะถอยจอด ก็สำหรับสมรรถนะการขับขี่ของ Mitsubishi Xpander Cross นะครับ ก็ต้องบอกว่าเป็นรถ เอส ยู วี เจ็ด ที่นั่งที่สามารถใช้งานได้หลากหลายประเภท ไม่ว่าจะเป็นการขับขี่ในเมือง ขับช่วงรถติดๆ ขับอะไรเนี่ย ก็ถือว่าเป็น เอส ยู วี ที่ค่อนข้างที่จะคล่องตัว แต่ว่าจุดที่ควรสังเกตนะครับ ก็คือในเรื่องของอัตราเร่งแล้วก็เกียร์ หนึ่งจุดห้า ลิตร ที่แบกตัวถังขนาดใหญ่ขนาดนี้นะครับ แล้วก็น้ำหนักตัวถังที่มากกว่าในรถกลุ่ม City Car นะครับ ที่มีเครื่องยนต์ขนาด เท่ากันเนี่ย ต้องบอกว่าเวลาจะเร่งแซงหรือว่าต้องการเค้นพลังออกมาเนี่ย ต้องเผื่อระยะสักนิดหนึ่งนะครับ ไม่ใช่เป็นรถที่เหยียบแล้วโอ้โหพุ่งออกไปพร้อมให้คุณแซงได้ทันทีนะครับ จริงๆแล้วต้องต้องเผื่อระยะนิดหนึ่งนะครับ มันจะมี ช่วงของมันกว่ามันจะชูดออกไปนะครับ ซึ่ง แรงบิดเนี่ยที่ใช้รอบเครื่องยนต์ตั้ง สี่พัน รอบต่อนาทีนะครับ แสดงว่าใช้รอบเครื่องยนต์ค่อนข้างที่จะสูงนะครับ redline ของเขาเนี่ยอยู่ที่ หกพันห้าร้อย รอบ แต่ว่าแรงบิดของเขามาตั้ง สี่พัน รอบแล้วนะครับ แล้วก็เกียร์อัตโนมัติที่เป็น สี่ สปีดเนี่ยอัตราทดอ่ะมันห่างนะครับ มันน้อยนะครับ มีแค่ สี่ เกียร์ เวลาเรา kick down เนี่ยหรือว่าจะใช้ความเร็วเนี่ยมันเลยรู้สึกว่ารอบมันขึ้นสูงนะครับ มันแช่ยาวกว่าจะเปลี่ยนเกียร์อีกรอบอ่ะเนี่ยเดี๋ยวผมลองเนี่ยลองเหยียบเนี่ยเห็นนะครับปื๊ ดเนี่ยยังไม่เปลี่ยนเกียร์ให้ผมเลยนะ ยังไม่เปลี่ยนเลยนะเนี่ยเปลี่ยนละ หกพัน รอบเปลี่ยนเกียร์นะครับในช่วงหนึ่งเกียร์เนี่ยกว่าจะเปลี่ยนเนี่ย ลากรอบ สูงอยู่เหมือนกันนะครับตรงนี้ก็ถือเป็นอีกหนึ่งจุดที่ต้องเพิ่มความระมัดระวังในการเร่งแซงตรงนี้ต้องเผื่อระยะสักนิดนึงนะครับไม่ใช่ว่ากดแล้วออกไปได้เลยนะครับแล้วพอรอบเครื่องมันขึ้นสูงแล้วเนี่ยมันคาไว้ให้นานพอสมควรเหมือนกันนะกว่าจะตกลงมานะครับต้องยกคันเร่งแบบช่วยแบบว่าเออเราเราไม่แรงแล้วเราพอแล้วอะไรเงี้ยเกียร์มันถึงจะปรับเพิ่มขึ้นแล้วก็รอบเครื่องยนต์มันถึงจะตกลงมาให้เราซึ่งตรงเนี้ย ถ้าเราขับแบบ ปกติสุขเหมือนที่คนทั่วไปเขาขับกันเนี่ยแปดสิบ หนึ่งร้อยขับแบบไม่เร่งไม่รีบไม่ kick down เนี่ยโอเคตัวเลขประหยัดน้ำมันเนี่ยมีให้เห็นว่าดีเหมือนกันแต่ถ้าเมื่อใดก็ตามที่ kick down เร่งแซงขับเร็วนะครับรอบเครื่องยนต์มันใช้รอบสูงนะครับอัตราประหยัดน้ำมันมันก็จะด้อยลงไปนะครับตรงนี้ก็ต้องแจ้งให้ทราบเลยนะครับก็อยู่ที่รูปแบบการขับขี่ด้วยถ้าคนใจร้อนวัยรุ่นอย่างผมอะไรเงี้ยปูดปาดมุดซ้ายมุดขวาชอบขับรถเร็ว โอเคล่ะ Mitsubishi Xpander Cross เนี่ยอาจจะไม่ตอบโจทย์คุณตรงนั้นนะครับแต่ว่า ด้วยตัวรถอะที่มันเป็นรถแบบ Urban เอส ยู วี เจ็ด ที่นั่งไฮไลท์หลักมันอยู่ภายในห้องโดยสารอยู่แล้วนะครับมันเป็นรถที่ไปกับครอบครัวไปกับเพื่อนได้เยอะจุคนได้เยอะแล้วก็ยังมีความอเนกประสงค์ที่หลากหลายไปได้หลายรูปแบบเรื่องของสมรรถนะการขับขี่ตรงนี้มันเลยไม่ใช่จุดขายหลักที่ Mitsubishi ต้องการถ่ายทอดออกมานั่นเองนะครับมันเป็นรถครอบครัวเน้นขับเดินทางแบบเรื่อยๆแปดสิบ หนึ่งร้อยก็ขับไปนะครับนั่งคุยกันในรถกินหนมกินหนมอะไรก็ว่าไปนะครับมัน ตอบโจทย์การใช้งาน ลักษณะนั้นมากกว่านะครับส่วนระบบช่วงล่างอะไรต่างๆเนี่ยก็ถือว่าพอดีกับตัวรถใช้คำนี้แล้วกันพอดีกับรถแบบควรจะมีแล้วก็ลักษณะของตัวรถที่เท่านี้ก็เพียงพอแล้วนะครับแม้ว่าช่วงล่างจะมีการปรับใหม่ที่แตกต่างจาก Xpander ธรรมดานะครับมีการปรับให้มัน firm ขึ้นนะครับรองรับกับการขับขี่ที่มันสปอร์ตมากยิ่งขึ้นด้วยการเปลี่ยนสไตล์มาเป็นแบบ เอส ยู วี แต่ว่าตรงเนี้ยพอมาใช้งานจริงๆแล้วเนี่ยถามผมนะผมว่ามันก็ไม่ได้รู้สึกแตกต่างจากโฉมที่เป็น Xpander ธรรมดานะครับเพียงแต่ว่าตัวรถมันสูงขึ้นอันนี้เห็นได้ชัดนะครับแล้วก็ทัศนวิสัยในการมองเห็นเมื่อรถมันสูงขึ้นมันก็ดีกว่านะครับมันมองเห็นได้กว้างกว่า ไกลกว่าถือว่าเป็นข้อดีที่เป็น Xpander Cross แต่ว่าช่วงล่างความรู้สึกที่นั่งผมว่ามันก็ทั่วไปนะครับไม่ได้ว้าวว่ามันแบบโหหนึบแน่น firm อะไรขนาดนั้นมันก็ยังมีตึงตั้งมีเด้งอยู่บ้างนะครับเวลาเราวิ่งบนถนนไม่เรียบหรือว่าจังหวะ ขึ้นตัวหนอนเนินอะไรต่างๆเนี่ยก็ก็มี กระแทกกระทันอยู่บ้างนะครับแต่ตรงเนี้ยผมมองว่าผมอาจจะขับคนเดียวหรือว่าเป็นรถเปล่านะครับมันก็เลยรู้สึกแบบกระด้างอยู่ถ้านั่งกันเจ็ดที่นั่งมีสัมภาระหรือนั่งกันห้าที่นั่งมีสัมภาระแบบที่ Mitsubishi Xpander Cross เนี่ยเขาทำออกมาเพื่อการใช้งานแบบนั้นเนี่ยผมมองว่าช่วงล่างมันอาจจะนุ่มขึ้นนั่งสบายขึ้นแน่นขึ้นก็ได้นะเมื่อน้ำหนัก มันถูกโหลดลงไปมากขึ้นกว่านี้นะครับอันนี้รถเปล่ามันก็เลยรู้สึกมีความกระด้างอยู่นะส่วนระบบเบรกนะครับจุดนี้ผมมองว่าก็โอเคล่ะเพียงพอต่อการใช้งานในชีวิตประจำวันแล้วนะครับก็ระบบเบรกด้านหน้าเป็นดิสเบรกด้านหลังเป็นดรัมเบรกตรงนี้ก็หลายคนอาจจะฟังแล้วไม่มั่นใจนะครับแต่ว่าใช้งานจริงๆเวลาต้องเบรกจริงๆอ่ะก็โอเคนะไม่ไม่ไม่เหวอนะครับเหยียบก็ก็ถือว่าเอาอยู่นะครับก็ตรงนี้ก็ไม่อาจจะไม่ใช่จุดเด่นแต่ว่าก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรกับมัน นะครับแล้วก็ในเรื่องของเสียงรบกวนภายในห้องโดยสารตรงเนี้ยถือว่าทำออกมาได้ดีนะถ้าเทียบกับ รุ่นอื่นๆในตลาดนะครับอย่าง Suzuki อย่างนี้นะถ้าเขามี เอ็กซ์ แอล เซเว่น มาใหม่ใช่ไหมตอนนั้นผมเคยเอามารีวิวไปแล้วนะครับแล้วก็แจ้งไปแล้วว่าเสียงรบกวนภายในห้องโดยสารน่ะมันดังวิ่งร้อยร้อยยี่นี่คุยกันไม่ค่อยรู้เรื่องแล้วนะแต่โอเค Mitsubishi Xpander เงียบกว่านะครับตรงนี้ถือว่าทำออกมาได้ดีแล้วก็เสียงเครื่องยนต์เนี่ย ไม่ค่อยเข้ามารบกวนภายในห้องโดยสารนะครับเนี่ยเรายังพูดคุยกันรู้เรื่องนะครับแต่ว่าเสียงจากพื้นถนนเนี่ย เข้ามานะครับ damp ที่กระจก damp ที่ฝากระโปรงด้านหน้าเนี่ยผมว่า damp ดีแต่ว่า damp จากข้างใต้ชุดพรมเนี่ยช่วงรอยต่อต่างๆเนี่ย มีเสียงเล็ดลอดเข้ามาบ้างแต่ไม่ได้แบบดังขนาดคุยไม่รู้เรื่องนะก็ถือว่าเงียบในถ้าเทียบกับคู่แข่ง นะครับถือว่าใช้ได้โอเคไม่ขี้เหร่นะครับแล้วก็งานประกอบอะไรต่างๆเนี่ยความรู้สึกก็ไม่ได้ปองแปงนะครับหลายท่านคงทราบนะครับว่า Mitsubishi Xpander ประกอบที่อินโดนีเซียนะครับเปิดตัวที่อินโดนีเซียเป็นที่แรกของโลกนะครับแล้วก็เอาเข้ามาขายที่ไทยนะครับตรงนี้ก็ หลายท่านคงกังวลนะครับพวกงานวัสดุงานประกอบต่างๆใช้งานระยะยาวจะ work ไหมจะกองแก๊งไหมจะมีเสียงไหมนะครับตรงนี้ก็หลังจากที่ได้สัมผัสผมก็มองว่าเออเขาก็ คิว ซี มาดีในระดับหนึ่งนะครับไม่งั้น Mitsubishi Motor ประเทศไทยคงไม่กล้าเอามาขายพูดกันตรงๆนะครับเพราะว่ารถ Mitsubishi เนี่ยค่อนข้างที่จะ มีงานประกอบที่ค่อนข้างจะ เนียบนะครับไม่มีปัญหานะครับไม่ป๋องแปงเหมือนค่ายอื่นๆเออผมใช้คำนี้แล้วกันแต่ไม่ระบุค่ายให้นะ ครับและนี่ก็คือรายละเอียดทั้งหมดของ Mitsubishi Xpander Cross ที่เรานำมาฝากกันในวันนี้นะครับซึ่งก็ต้องบอกว่าเป็น Urban เอส ยู วี เจ็ด ที่นั่งที่สามารถใช้งานได้หลากหลายประเภทนะครับมีความอเนกประสงค์นะครับจะเดินทางไกลก็ได้ขับขี่ในเมืองก็ดีหรือว่าจะเอาไปลุยไปทำกิจกรรม activity ต่างๆเนี่ยก็สามารถไปได้นะครับเพราะว่าเขามีช่วงล่างที่ยกสูงขึ้นมากว่า เอส ยู วี หรือว่า Mini เอ็ม พี วี ในระดับเดียวกันรุ่นอื่นๆในตลาดนะครับแล้วก็ขุมพลังเครื่องยนต์อะไรต่างๆเนี่ยก็ถือว่าเพียงพอต่อการใช้งานในชีวิตประจำวันนะครับแต่ว่าไฮไลท์จริงๆเนี่ยก็อยู่ที่ภายในห้องโดยสารที่ใหญ่โตนะครับกว้างขวางนั่งได้เจ็ดที่นั่งจริงๆแล้วก็มีความอเนกประสงค์ที่หลากหลายตอบโจทย์ทุกไลฟ์สไตล์การใช้งานอย่างที่ได้แจ้งไป สำหรับราคาจำหน่ายของ Mitsubishi Xpander Cross จะมีราคาอยู่ที่ เก้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ซึ่งจะแพงกว่ารุ่น จี ที ซึ่งเป็นรุ่นท็อปสุดใน Mitsubishi Xpander นะครับ อยู่ที่ ห้าหมื่นหกพัน บาทนะครับ โดยรุ่น จี ที เนี่ยมีราคาจำหน่ายอยู่ที่ แปดแสนหกหมื่นสามพัน บาท ส่วนรุ่นล่างสุดของเขานะครับ จี แอล เอส แอล ที ดี เนี่ยมีราคาจำหน่ายอยู่ที่ เจ็ดแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท ก็ไปบวกลบคูณหารกันเอาเองนะครับ แต่ส่วนตัวผมมองว่าจะซื้อทั้งทีนะครับ เล่นรุ่น Cross ไปเลย เพราะว่าราคาก็ต่างกันไม่มากเท่าไหร่นะครับ แล้วก็ถ้าตีเป็นราคาผ่อนจริง ๆ แล้วเนี่ยก็เพิ่มมาแค่พันบาทเท่านั้นนะครับ แล้วก็ได้ความอเนกประสงค์ได้ช่วงล่างยกสูง ได้การตกแต่งรอบคันใหม่ภายใน two-tone ถือว่าคุ้มนะครับ ห้าหมื่นหกพัน บาท ส่วนต่างตรงนี้เอาไปตกแต่งเพิ่มเติมไปยกสูงไปอะไรเนี่ย แพงกว่านี้เยอะนะครับ ตรงนี้ก็ถ้าสนใจนะครับต้องการรถ เอส ยู วี ที่นั่งได้ เจ็ด ที่นั่งเป็นครอบครัวใหญ่ สามารถพาทุกคนเดินทางไปได้พร้อมๆกันในเวลาเดียวเนี่ยบอกเลยว่า Mitsubishi Xpander Cross เนี่ยตอบโจทย์การใช้งานของคุณอย่างแน่นอนครับ สุดท้ายนี้ครับ หากเพื่อนๆดูแล้วชอบใจนะครับ ก็รบกวนเข้าไปกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ เป็นกำลังใจให้ผมได้ที่ Facebook Fanpage รวมไปถึง YouTube Channel นายคาไทยของเรานะครับ ซึ่งครั้งหน้าผมจะได้มีกำลังใจนำรถยนต์หรือว่ารถจักรยานยนต์เนี่ยมารีวิวให้ท่านได้รับชมกันอย่างต่อเนื่องนะครับ หรือว่าถ้าท่านอยากจะนำเสนอให้ผมรีวิวรถรุ่นไหนเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์เอาไว้ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ครับผมต้องขอตัวลากันไปก่อนเดี๋ยวพบกันใหม่โอกาสหน้าครับ วันนี้สวัสดีครับ